สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ กระบะ Mitsubishi Strada คันนี้เป็นปี 1996 ครับ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power คัสซีสวยครับ มีเครื่องเสียง 1 ชุด เครื่องดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี สีสวย 90% ไม่ผุไม่ดามครับ ภาษีขาดไปกรกฎาคมปี 65 ครับ ก็ประมาณสัก 2 เดือนครับ ต่อใหม่ง่ายสบายไม่มีปัญหาครับ เอกสารชุดโอนครบ รถอยู่ที่เอกชัยบางบอนกรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว